สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสักหกโมงกว่าๆนะได้พบเจอเพื่อนสมาชิกนะครับ สิ่งที่จะพูดคุยผ่านทางคลิปนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเนี่ยจะมีปืนสักกระบอกหนึ่งทีนี้นะครับจะเป็นเรื่องของแบรนด์จะเลือกแบรนด์อะไร นะ ผมเคยแนะนำนะครับไปหลายๆท่านว่าปืนเนี่ยมันก็คือปืนยิงได้เสียงดังป้องกันตัวได้เหมือนกัน แต่ถ้าเผื่อว่าเราจะเลือกแบรนด์นะครับที่มันดีๆนะมันก็จะมีเรื่องของคะแนนที่สูงมาก หรือว่าเราจะเลือกนะครับแบรนด์ธรรมดาราคาก็จะประหยัดหน่อย จะไปยังไงดี วันนี้มีแนวคิดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้มาพูดคุยให้ฟังกันนะครับ โดยที่ปืนที่ผมเตรียมออกมาเนี่ยมีทั้งหมด สาม กระบอกนะกระบอกแรกก็จะเป็น Henry คันเวียนะครับ ปืนปลอดภัยนะเป็นขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับกระบอกที่หนึ่ง กระบอกที่สองนะครับเป็นปืนสั้นลูกโม่สักกระบอก นะครับ ปืนปลอดภัยนะ ลูกโม่นะครับ อีกหนึ่งกระบอกก็คือเจ้าตัวนี้ เดียวฮักรั่ม นะครับ นี่ ทั้งสามกระบอกนี้ปืนปลอดภัย นะครับเพื่อหยิบจับก็จะได้ มั่นใจนะครับว่าปืนเนี่ยปลอดภัยจริงๆนะ เข้าสู่ประเด็นนะครับที่จะพูดคุยก็คือเรื่องของแบรนด์ทีนี้พูดถึงเรื่องของตัวแบรนด์ก่อนนะครับว่ามันมีความสำคัญเนี่ยอย่างไร นะเรื่องของยี่ห้อนะครับไม่จำเป็นเฉพาะอาวุธปืนนะทุกสิ่งอย่างนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้นะเครื่องเขียนเครื่องไฟฟ้านะครับของกินรถยนต์ นะโทรศัพท์มือถือถ้าเผื่อว่าแบรนด์เนี่ยมันคุ้นหูแล้วก็ติดตลาดเรียบร้อยนะครับการที่คนที่จะเป็นผู้บริโภคนะครับหรือว่าคนที่จะหาสินค้านั้นมาเนี่ยก็จะมีความเชื่อมั่นมีความอุ่นใจ กลับกันถ้าเผื่อว่าแบรนด์นั้นๆนะครับยังไม่เป็นที่นิยมหรือว่าอาจจะไม่เป็นที่รู้จักเรื่องของการที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะกล้าตัดสินใจเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก นะค่อนข้างยาก อันนี้คือความสำคัญของแบรนด์นะครับทีนี้นะครับกลับมาสู่ประเด็นเรื่องของอาวุธปืนนะถ้าเผื่อว่าคนคนหนึ่งนะครับอยากจะมีปืน อาจจะเริ่มต้นที่ปืนสั้นสักกระบอกหนึ่ง นะผมให้เวลาห้าวินาทีนะครับให้ลองนึกนะครับว่าถ้าจะเลือกปืนลูกโม่จะนึกถึงยี่ห้ออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่และห้า มั่นใจมากๆว่าร้อยละแปดสิบเนี่ยจะนึกถึง Smith and Wesson มั่นใจนะครับว่าเป็นเช่นนั้นนะรองลงมาก็อาจจะเป็น Ruger นะครับรองลงมาก็เป็น Colt นะหรือว่าจะเป็น Shutter Arm จะเป็น Taurus Rossi ก็แล้วแต่แต่ว่า list ต้นๆเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกัน นะครับอ่าเปลี่ยนถ้าสมมติว่ากระบอกนี้นะครับคือปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ แบบโพลิเมอร์ จะนึกถึงอะไร เรียบร้อยนะครับผมว่าไม่พ้นปืนกล็อกนะอันนี้คือความสำคัญของแบรนด์นะครับถ้าเป็นปืนยาว นะปืนยาวนะครับจุดสองสอง สักกระบอกหนึ่ง นะ ปืนยาวจุดสองสองนะครับถ้าเป็นระบบ ตัวเขาเรียกว่า bolt action นะครับชักยิงเนี่ย ยี่ห้อนะครับในเมืองไทยที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็คือตัว ซี แซด นะตัว ซี แซด นะครับถ้าเผื่อว่าเป็นคานเหวี่ยง นะแบบนี้อาจจะนึกถึง Winchester นะครับ Rossi นะหรือเปล่าหรือจะเป็นนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะ Henry คานเหวี่ยง นะครับมันก็จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างนะคุ้นหูใช้คำว่าค่อนข้างนะครับถ้าเป็นปืนประเภทนะครับลูกซอง นะลูกซองตัวนี้ เดี่ยวหักลำมันจะมีคำต่อท้ายนะครับเดี่ยวหักลำต้องใบคาน ต้องใบคานนะครับยี่ห้ออื่นเนี่ยมีไหมมีนะครับมีแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชินหรือว่าไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็มีผลนะครับเรื่องของความนิยมหรือว่า ความรู้จักนะครับส่งผลยังไงนะครับต่อผู้ครอบครองอาวุธปืนนั้นๆหนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นใจความเชื่อมั่นนะในการที่เราจะหยิบปืนขึ้นมาใช้งานนะครับที่สนามยิงปืนเน้นย้ำว่าที่สนามยิงปืนนะจะเกิดความมั่นใจนะครับสองก็คือถ้าสมมติว่าคนคนนั้นอยากจะเปลี่ยนไอ้เจ้าตัวปืนเนี่ยเป็นทรัพย์สินนะครับที่ตัวเงิน นะอยากจะเปลี่ยนตัวปืนเนี่ยให้มันเป็นเงินมันก็จะไปได้ค่อนข้างง่ายเพราะคนรู้จัก อันนี้คือหลักปกติทั่วๆไปนะครับของสินค้านะแบรนด์ที่มีคนรู้จักก็ย่อมซื้อง่ายขายคล่องแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คือสองส่วนหลักๆนะมั่นใจ จะเปลี่ยนเป็นเงินก็เปลี่ยนง่ายนะครับต่อมานะครับอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของอะไหล่ นะหรือว่าเรื่องของ อุปกรณ์นะครับที่มันอาจจะมีความชำรุดเสียหายในตัวปืน นะเมื่อมันเป็นที่รู้จักกันกับคนในภาพกว้างนะครับแน่นอนว่าช่างปืนก็จะพยายามนะครับศึกษาใน สินค้านั้นๆหรือว่าอาวุธปืนนั้นๆก็จะมีความสามารถในการซ่อมแซมที่ดีกว่าแบรนด์ที่ไม่ค่อยรู้จัก นะสามส่วนนะครับที่เห็นหลักๆเลย นะแต่นะครับมันก็จะมีส่วนที่จะต้องเขาเรียกว่าจ่ายเพิ่มเติมเข้าไปนั่นก็คือเรื่องของราคา นะหรือว่าตัวคะแนนนะครับที่อาจจะสูงกว่าปกติทั่วๆไป นะ ยกตัวอย่างนะครับปืนกระบอกนี้ กระบอกนี้คือแบรนด์ Taurus นะครับ Tiger เก้าเก้าสอง แบรนด์นี้นะครับถ้าเผื่อว่าไปเทียบนะครับกับตัว Smith and Wesson นะ ตัวคะแนนนะครับมันจะต่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ เค ต่างกันอยู่ ยี่สิบ เค เช่น กระบอกนี้ หกหมื่น ตัว Smith Wesson เนี่ยจะต้องดีดขึ้นไปอยู่ที่ แปดหมื่น นะ แปดหมื่น อันนี้ก็คือเรื่องของตัวคะแนนที่มีความแตกต่างกัน แต่ถามนะครับว่าเจาะลงไปที่แก่นของอาวุธปืนคืออะไร คือการที่สามารถยิงนะครับเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ ดังนั้นตรงนี้นะครับจึงเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งสำหรับคนบางกลุ่มว่าถ้าไม่จำกัดเรื่องของงบประมาณ นะจับแบรนด์ที่ดีที่เป็นที่นิยม อันนี้จับไปเลยไม่ต้องคิดมาก แต่สำหรับกลุ่มคนนะครับที่จำกัดด้วยงบประมาณ นะจำกัดด้วยงบประมาณจริงๆนะครับ ปืนก็คือปืน ยิงได้นะเสียงดังเหมือนกันนะครับ สามารถป้องกันตัวเองจากโจรขโมยนะครับ หรือว่าป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนี่ยได้นะไม่แพ้กับปืนที่ราคาแพงๆเลย นะทำได้เหมือนกันนะครับ แต่กับอีกกลุ่มนึงนะครับอยู่ตรงกลางนะอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เอาทางสายกลาง ไม่ต้องสูงจนเกินไป แล้วก็ต่ำจนเกินไป นะครับว่าต่ำจนเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ที่ no name จริงๆนะอาจจะไม่ค่อยรู้จักจริงๆ อันนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเลี่ยงนะเลี่ยงออกนะครับ อยู่ซะตรงกลาง <coughs> ก็ต้องรอนะครับให้แบรนด์ที่ไม่ค่อยรู้จักเนี่ยพิสูจน์ตัวเองด้วยระยะเวลา นะด้วยระยะเวลานะครับ เช่นเดียวกับในเมืองไทยนะครับ เวลานี้แบรนด์ที่เราไม่รู้จักเนี่ยกำลังเข้ามาอีกเยอะมากนะอีกหลายแบรนด์นะครับ โดยเฉพาะนะครับจากประเทศตุรกีโอ้โหเข้ามาอีกหลายรุ่นมากนะ ก็ลองเปิดใจให้โอกาสนะครับ เปิดใจให้โอกาสดู ผมว่าคุณภาพเนี่ยไม่ได้แพ้ปืนเจ้าดังๆนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าก็ลองดูนะครับเรื่องของกลุ่มว่าเราอยู่กลุ่มไหน ถ้าจำกัดด้วยตัวเงินก็ลองเปิดใจนะครับไปจับแบรนด์ที่อาจจะกำลังตีตลาดขึ้นมา ก็ก็ไม่ขี้เหร่นะครับใช้ได้นะอีกหน่อยมันก็จะดีขึ้น ย้อนกลับไปที่ปืนก๊อกนะครับ ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้าง นะได้รับเขาเรียกว่าการดูถูก พอสมควรนะปืนเด็กเล่นปืนพลาสติกนะลูกเป็ดขี้เหร่สารพัดฉายานะครับที่ปืนก๊อกจะได้แล้วสุดท้ายนะครับ เวลานี้เป็นอย่างไรนะ ก็เห็นกันอยู่นะครับ เช่นเดียวกัน นะประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางในการที่เราจะเลือกเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์เกี่ยวกับเรื่องของยี่ห้อนะว่าจะไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่พวกเรานะครับเป็นผู้ที่ตัดสินใจ นะ ปืนก็คือปืนยิงได้เสียงดังป้องกันตัวได้เหมือนกันนะฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ